เคสนี้เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ อายุสักประมาณเกือบเกือบ60 ปี เริ่มมีอาการวูบหน้ามืดบ่อยๆ มาสัก 2 วันนะครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นหมดสติ เราเริ่มมีคำตอบมาแล้วเนาะ เราก็จะเห็นว่า P wave ในเคสนี้ใน lead 2เนี่ยก็ยังดูหน้าตาเป็น sinus P wave อยู่นะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าจำนวน P wave เนี่ยมันดูเยอะ เนี่ย P wave อยู่ในนี้นะ แล้วก็ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าใครดูไม่ชัดนะ ลองดูแถวๆ V1 V2 นะครับ มันจะ เพราะว่า V1 V2 เนี่ย หน้าตา morphology ของ P wave เนี่ย มันมักจะโดดเด่น มันก็เลยทำให้เรามองหาง่าย คือโดยปกติเนี่ย ผมจะชอบหาที่ V1 เพราะว่า V1 เนี่ย เป็น lead ที่อยู่ใกล้ right atrium มากที่สุด มันจะ detect P wave ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าบางเคสเนี่ย V2 ก็อาจจะช่วยเราได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นเคสเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรามาดูตรงเนี้ย เราอาจจะมองไม่เห็นว่ามี P ไหม แต่พอเรามาดูที่ V2 มันชัดเลยว่ามันมีตัวแหลมๆอะแทงขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยไม่ใช่หน้าตาของ T wave เพียวๆ แน่ๆ มันต้องมี P wave ซ่อนอยู่ด้วยนะครับ พอเราดูเราก็จะเห็นว่าดูแลจริงๆแล้วเนี่ย PR interval ในตัวที่มันใกล้ QRS เนี่ยมันดูแบบคล้ายๆจะคงที่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูในรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าตรงเนี้ย P wave มันไม่เห็นข้างหน้าเท่าไหร่ แต่ว่าตรงเนี้ยเราเห็น P wave อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า AV มันไม่คุยกันเลยนะครับ มันเป็น AV dissociation เพราะฉะนั้นเคสเนี้ยก็คือเป็น third degree หรือว่าเป็น complete AV block นะครับ axis ดูดีนะ chamber ไม่มีนะ แต่ว่าเราเห็นอะไร เราเห็น YQRS ใช่ไหมครับ เป็น right bundle branch block morphology นะ คือตรงเนี้ยเราอาจจะไม่แถวเนี้ยเราไม่เห็น RSR prime เพราะว่า P wave มันเป็น negative มันดึงความแบบ RSR prime หายไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาดู beat เนี้ยเราจะเห็นหูกระต่ายอยู่นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันโดน P wave ที่มัน negative มันไปหักล้างกับตัว initial R ใน QRS เนี่ยแล้ว V6 เราก็เห็น slur S ถูกไหม QRS คนนี้ก็ประมาณสัก น่าจะสักเกือบเกือบ4มิล3มิลครึ่งประมาณนี้ ประมาณสัก 140 millisec เนี่ยเราเจอ complete heart block แล้วเราเจอ wide QRS นะครับ หน้าตาแบบนี้มัน likely ที่จะเป็น infranodal แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่าลอง try atropine สักหน่อยเผื่อมันจะขึ้นนะอันนี้เป็นแผ่นที่ 2 นะครับ หลังได้ atropine เราก็จะเห็นว่าเราก็ยังเห็น P wave ที่ดูไม่ associate กับ QRS อยู่ แล้วเราดู ventricle rate ของทั้ง 2 อันนะ 1 2 3 4 5 6 เหมือนเดิมเลยประมาณ 36 ใช่ไหมพอมาดูแผ่นนี้หลังให้ atropine 1 2 3 4 5 6 ตัวหน้าครึ่งหลังครึ่ง ผมให้เท่ากันแล้วกันประมาณ 36 ได้สังเกตว่าหลังให้ atropine แล้ว ventricular rate ไม่เพิ่มนะครับ สิ่งที่เพิ่มคืออะไร สิ่งที่เพิ่มคือ atrial rate ถ้าเรามาดู PP interval PP interval คนนี้ตอนแรกมันน่าจะประมาณสักเกือบเกือบ3ช่องใหญ่ ประมาณ 13 มิล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามากดเครื่องคิดเลข 1,500 หาร 13 เราก็จะได้ atrial rate ประมาณสัก 115 อันนี้ V นะ V 36 A ประมาณสัก 115 แผ่นที่ 2 ของเรา V 36 เหมือนกัน A เท่าไหร่ V 1 เป็นลูกรักผมในการหา P wave นะ เหลือประมาณสัก 11 มิล เพราะฉะนั้น 1,500 หาร 11 ก็คือ A rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 136 เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไร คำตอบคือเราให้ atropine ในเคสนี้ไปแล้ว AV conduction มันไม่ได้ดีขึ้นเลย ventricle rate เท่าเดิม แต่ว่าสิ่งที่เร็วขึ้นคือ P wave เร็วขึ้น เพราะว่า SA node มันโดน drive ด้วย atropine ไป แต่ว่า atropine เนี่ยไม่สามารถที่จะไป improve conduction ของตัว AV node ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจากเราดูจาก response ของ atropine เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเคสเนี้ยมัน likely ที่จะเป็น infranodal ทีเนี้ยเราลองมาดูเคสนี้YQRS เนาะ YQRS ให้ atropine แล้ว conduction แย่ลงเป็นยังไง คือในเคสของเราเนี่ยมันเป็น complete เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเอามาอ้างอิงไม่ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเจอเคสอย่างเช่น เราเห็นเป็น 3 ต่อ 1 แล้วกันนะ เราเห็นเป็น 3 ต่อ 1 AV block แล้วพอเราฉีด atropine ไปอ่ะ จาก 3 ต่อ 1 กลายเป็น 4 ต่อ 1 แต่ว่ากรณีแบบนี้คือ V rate เท่าเดิม A rate เพิ่ม หมายความว่ายังไง คือจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่เชิงว่าบล็อกมันแย่ลง คือบล็อกมันแย่เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าพอเหมือนเราแบบพยายามจะ drive ให้ AV node มัน conduct แต่ว่า atropine มันไปส่งผลกับ SA node มันก็เลยกลายเป็นว่าเรา drive แต่ไซนัสขึ้นมา พอไซนัสมันเร็วขึ้น AV node มันยังแย่อยู่อ่ะ มันก็ผ่านไม่ได้ แทนที่ว่าในหนึ่ง period อ่ะ คุณส่ง P wave มา 3 ตัวกูก็รับได้แค่ 1 อยู่แล้ว ดันส่งมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพราะว่า rate มันเร็วขึ้น มันก็รับได้เท่าเดิมก็คือ อย่างเช่นเอาพูดง่ายๆ ใน 2 วิอ่ะ ใน 2 วิให้ผ่านได้แค่ 1 ตัว P wave คุณจะมา 3 ตัวมา 4 ตัวมา 5 ตัว แต่ถ้ามันอยู่ในกลุ่ม 2 วิอย่างเงี้ย ฉันก็ให้คุณผ่านได้แค่ 1 ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราให้ atropine ในเคสที่มันเป็นแบบ high grade AV block ที่มันเป็น infranodal อย่างเช่น 3 ต่อ 1 เราให้ atropine มันอาจจะกลายเป็น 4 ต่อ 1 แต่ 4 ต่อ 1 เนี่ย ratio block มันเหมือนจะแย่ลง แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้แย่ลงจริง ๆ คือมันแย่อยู่แล้ว แต่ว่า P wave อ่ะมันดันเร็วขึ้น มันก็เลยกลายเป็นเสมือนว่าบล็อกมันแย่ลง เพราะว่า ratio ในการบล็อกมันแย่ลงใช่ไหม3ต่อ1อ่ะมันก็คือ conduct ได้แค่ประมาณ 33%ลงมาเหลือ 25%มันก็แย่ลงเห็นๆแหละ ถ้าเรามาดูจากตัวเลข แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามามองดูจริง ๆ แล้วอ่ะ AV node มันแย่เหมือนเดิม แค่ P wave มันเร็วขึ้น มันจะคล้ายๆกับเคสเนี้ยที่เราเห็นน่ะ ว่าเฮ้ย เนี่ย115 V 36แล้วพอเราให้ atropine เป็นไง A rate จาก115 ขึ้นมาเป็น 136 A rate เต้นเร็วขึ้นอีก 20 beat per min แต่ V rate เท่าเดิม มันก็เลยเสมือนว่าเปอร์เซ็นต์ในการ conduct มันลดลง แต่จริง ๆ แล้วเปอร์เซ็นต์มันลดลง เพราะว่าคุณดันไปทำให้ P wave มันเยอะขึ้นน่ะ ตัวผมเองผมก็เลยจะไม่ค่อยใช้คำนี้เท่าไหร่ ไม่ค่อยบอกว่าให้ atropine แล้ว conduction มันแย่ลงสักเท่าไหร่ จะพยายามอธิบายว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้แย่ลง แต่เหมือนเขาพยายามใส่ให้มันเข้าใจง่าย ในทางกลับกัน carotid massage on AV conduction แล้ว conduction ดีขึ้น คือยังไง ก็คือคุณทำให้ P wave แบบมันช้าลง แทนที่ใน 2 วิ P wave จะมา 3 ตัว คุณทำให้ P wave มันเหลือ 2 ตัว มันก็เลยกลายเป็นว่า โอเค จาก 3 ต่อ 1 มันอาจจะกลายเป็น 2 ต่อ 1 ได้ แต่ว่า V rate คุณเท่าเดิมนะ V rate คุณยังแบบ 36 ครั้งเท่าเดิม แต่ว่าคุณ slow atrial rate ลงไง คุณ slow A rate จากแบบ เท่าไหร่อะ 80 กว่า เหลือสักแบบ 60อะ60 70อะ พอ atrial rate มันช้าลง มันก็เสมือนว่ามัน conduct ได้มากขึ้น จาก 33%เพิ่มเป็น 50%น่ะ ถ้าเกิดเรามองตัวเลขแบบนี้เราก็บอกว่าอ้าว conduction ดีขึ้นจาก 33%กลายเป็น 50%แต่ว่า ventricle rate คุณเท่าเดิมนะ 36 อันนี้ก็เลยเป็นคำอธิบายว่าทำไมเขาถึงได้ใช้คำว่าให้ atropine แล้ว AV conduction แย่ลง หรือทำ carotid massage แล้ว AV conduction ดีขึ้นในกลุ่มที่เป็น infranodal block กลุ่ม infranodal block เนี่ยมีความอันตรายมากกว่า เพราะว่า response ต่อยาน้อย ต่อให้drip โดปามีน heart rate มันก็ไม่ค่อยขึ้นหรอกครับ มันก็จะขึ้นแต่ atrial rate เนี่ยแหละ สุดท้ายแล้วก็จะได้ atrial rate สักแบบ 140 150 ในขณะที่ ventricle rate ก็ยังเท่าเดิม กลุ่มพวกนี้มักจะ need pacemaker อาจจะต้องเป็น transvenous ถ้าเป็น temporary นะครับ คือตัว transcutaneous เนี่ยค่อนข้าง vary มากในแต่ละคน บางคนเนี่ย threshold สูงมาก ให้ยังไงก็ไม่ cap เหมือนที่เราคุยกันไปตอนที่เราไลฟ์กับอาจารย์อาจบดินไปเรื่องของการทำ external transcutaneous pacemaker success rate มันค่อนข้างจะ vary ถ้าเกิดว่าคนไข้แย่มากๆเนี่ย ให้รีบ refer ไปหา cardio ต่อให้ใส่ permanent pacemaker ไม่ได้ แต่ว่า general cardiologist เนี่ยสามารถที่จะทำเป็น transvenous temporary pacemaker ได้ ซึ่งความแน่นอนค่อนข้างจะชัวร์กว่าทำเป็น transcutaneous มาก ๆ นะครับ
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ